กราบสวัสดีอีกรอบนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ อาหารเราสุกแล้วจะปิ้งลูกชิ้นแล้วก็ จี่หอยสักเล็กน้อยกินเนาะ กับทีมงานนะจ๊ะ ปิกนิกอยู่ที่ ห้วยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคือซิลแฮงเขากับบรรยากาศจ้าผู้ เนาะเอาให้เบิ่งมุมกว้างซะ ท้องฟ้าเหลืองอร่ามบรรยากาศ ชิลๆเนาะนั่งปิกนิกกัน ที่ห้วยพลานหิน สวยงาม มาพี่น้อง ไปกินกันจ้า
เห็นยังเจอแบบสันบาง
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินเด้อบัดนี้เด้อ
ก็ไม่รู้
น่ะโบโต้หินโบ คนอันนี้ก็ได้
หาหอย
หอยอ้อยมามามา
โอ๊ะ
หาหอยไปซื้อได้กินลูกชิ้นจ้ะ
เฮ้ยเป็นตาขี้ข้านห้าแล้วกินกันไปแล้ว
จาก
เลย
หอยนั่น
นั่นไหน
มันเป็นอะไร
ขี้ข้านแล้วนอนที่อยู่
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
จ้า
ปิกนิกกลางห้วย
สบายดี
ปิกนิกกลางห้วยหมดนะกินข้าวบน
ข้าวแซ่บกินแซ่บตะกองกิน
กี่หอยกินมา3-4 ตัว
ทุกมื้อนี่จกเป็นได้บ่อยากกินข้าวกินเจ้าห้องกิน น้ำลายแตก
มาเด้อมิสเตอร์เอื้อคุณสมบัติ
ข้าวจ้า
พี่สีวิตามินกินข้าวแซ่บอยู่
อย่ามาให้เบิ่งเด้อยันพาดัง
สีน้ำ เลย
เช้าไหน
กินน้ำสีน้ำกันมาเอื้อ
บ่ให้เบิ่งจังไดเนาะ
รุ่น
ใครเบิ่ง
แล้วตื่นก็จะให้เบิ่งเด้อว่าจันยันพาดังได้เริ่มยำยากแต่ระยะไม่เบิ่งเด้อเห็นพลานหิน
เป็นพลานหิน
ปะทะกับผู้ที่จะยอมสี
เบิกนายจะเบ้า
บ่มีเรื่องแห้งกินข้าวกับ
จี จะได้กินป่าก็แบบต้มไก่กับบ่กิน
ต้มไก่ที่หมอว่าอยู่เพื่อน
เอาบ่อยาก
ต้มให้ เฮ็ดจังได้สั่งไปเสียเสือเราอิ่มไว้
กินเดียวนึงก็ไก่จะง่ายนึง
กินคุยกินหลัก
อันนี้ก็ไปห้าไก่แต่ห้า ไก่ตัวว่า240 บาท
กินสองคำแล้วกินนั่น
มันจะเบาอะไรเยอะกินแต่มันมาก
แล้วอยากกินแต่มือไลฟ์โซด บอกว่า สองคำ
หาบ่เห็น
เออไก่เบิร์ด
ไก่เบิดเลยตรงนี้มันจังโมงแล้ว
ก็ยังไม่ได้เดือกได้มือนั้นน่ะแต่ก็2 ทุ่ม
แต่เก้าน่ะมี กลางมื้อกลางคืนก็มี
แล้วก็ขายดีเลย
ขายดีนะ
ไก่ขาทอด จนเขาเอาไก่มาขายกับพวกมึง
อึด
ของคอยสิขาดได้
ง่ายน้ำกับบ่ทำ
มีแจ่มของเบิร์ด โอ้ยอุดมสมบูรณ์หัวหาร
โลก แต่ละเลอะคือ
จริงๆว่าแบบนี้
ฮัลโหล
ลงไปที่บ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยลงก่อนหมู่ก็ได้ สัญญาณ
เมื่อวานนี้ก็ ตดมูลขนาดกันแม่นสันบดตดน้ำเมื่อยเมื่อวานนี้มาแต่วันใหม่มานอนตดอยู่ป่า
ตดอยู่กับจะเมื่อจึงจะได้
โยมนำ
หัวคอนั้นหาก่อยบ่
หาก่อย
อ้าว
หาก่อยกี้กี้กี้
หาก่อยกี้กี้
มันเปลี่ยน
นั่งน้ำในเอื้อย บ่อยากเข้าหน้า
โยมนำนะกะหอดอยู่พจักถูกบาทนะ
ไล่บ่ไอ้
โอ้ยผู้โลย่าง
ไอ้ซี่เออ
บ่ได้ต่างกับข่อย
นนนี้
ตอนเฮาอัน นั่นนะเฮาว่าเขียนถูกอยู่ไหน
มันกลับกัน
หน้าแป๊บนี่ก็เป็นตัวอ๋อ สระอีก็บ่ปิด
พูดเอาไหม
ย่างมันยังอ่อนเนาะ
ยากทำพูดมันเฮ้ย
ไก่เด้อ
หอดปี
เอารีบไปเด้ไปเรียนมาตะ
ถ้าอีไม่มีกิกี้ก็มาเอานะคะกิกี้เต็มเลยแถวนี้
เยอะจ้ะ
งาน
ไม่เที่ยว
ตุยคือที่แบบนี้มันต้องแบบมันกระลวดไปเลยเลย
เรียกเด้อผู้เป็นทางเป็นทางอยู่
พวก
เรียกกินหมี่นะ หมี่ผู้มากกะหรี่นั่นเลย
มันเป็นนำค่อยพัวสีเลี่ยโยนนำลูก
มือน่ะ อันนี้ห้างละตุยอันนี้นะ
ใส่คำว่า
ลุงตุย
ลุงตุ้ย
ว่าจังสัน
พ่ออย่าง
จะมาเห็นบ่ผมทิพแล้วน่ะ
พ่อยังเอาลุงเป็นพ่อเป็นเมย์
อย่ามาห้องลุงเด้อ
จักสิห้องลุงเดี๋ยวมันบ่มีเหือมีแห้งเฮ็ดหยังใดนุ่น
ห้องมันคือแต่
นั่นมันกับปลาขาวปลาน้ำไปเอื้อนมันลุง
ของป้า
เออแม่ใหญ่มันก็ยังบ่ได้เครียดจะมาลุงเด้อ
จะหามห้องแล้วลุงคุยจักเทื่อ เอื้อยตุยจังซั่น
มื้อนั้นฉันนั่นเขามาเอิ้นปัญญา ฉันบ่อยากกินข้าวเบิดมื้อเลยมื้อนั้นน่ะ พ่อใหญ่บ่ซื้อปลาบ่
เครียดเลยจากเจียวสิซื้อบ่
พ่อใหญ่รัดก็ฮู้ ฉันผัดใช้เสื้อสีแดงผัดเสื้อกีฬามันผัดลำลามอะไรมันนุ่งตรงขาสั่น ยังไงล่ะเดี๋ยวไปไกลๆก็คือพ่อใหญ่และจ้อยเห็นเนาะ เฮ็ดหยังอยู่เลยที่ห้องน้ำมันจังนอก ไปซื้อปลาซะบ่ขี้ มึงบ่ได้มันยังกูดอก
กูอยากจะได้กูก็พอซื้อแล้วว่า
ฮอดแม่ใหญ่กูก็สิบ่เกลียดดอก พ่อใหญ่
ฉันมีดานะจ๊ะฉันบ่ยอมนะ ไอ้โมอีน่ายนะฉันยัง
จักสิให้สิ
เขามา
ด่าเพิ่น
หัว
บอกว่าเจ้าเบิกกักๆได้ไหมไงนะหุ้ยจีก็ยุ่มยัดยุ่มยัดข้างหลังนี่
อีน่าย
บ่ใหญ่ลั่นหัว
เดี๋ยวเสียวไปตูดนะ
ห้องไผป่ะ
ปืนจินใส่กอง
ห้องมึงนั่น <laughs> ตอนนี้ขี่รถกายขึ้นไปแล้ว ยังงอขึ้นมาอย่างปัญญาซื้อปลาช่วยนี่
นิดหน่อยบ่
บ่อยาก
นิดหน่อยบ่
ไปเพิ่นกระทะคือกันนั่นแหละมาห้องเจ้าน่ะพ่อใหญ่ ไปกินอยู่ซ่ากับบ่แซ่ เมื่อหน้าสิขึ้นไปกินอยู่ปลายยาง
กินแล้วให้ลมเป่าลงมาแต่ละคน โอ้
ลงสนามต้น
โอ้ ไปแปลงบ่อนนอนไว้นอนในกรงมะขามเอาคนละงาคนละงาเหมือนกูขึ้นนอนฮันโลด บานบ่อาบนั้น
ทุกอย่างคือเป็น
เอาก้อนเฟืองขึ้นไปเฮ็ด
ที่ มันจังที่
ก้อนเฟืองจักสี่ก้อน
เฮ้ย
สวนเพิ่น
ขึ้นไปเฮ็ดห่างอยู่เทิงแล้วพากันนั่งเทิงแล้วก็เต้นแล้วก็สั่น
สวนพักเกินสวนพักเพิ่นกับปวดเหี่ยวไม่ได้เฮาก็สิแหวกแหวกมานึง
ที่เป็นบ่อเหนียว
ลำโพงแกเมื่อเด้อ
เหี่ยวสะโลนสิเตียบเขาแถวนั้นนั่น
มือ ลำโพงก็เป็นลำโพงกะลีเลยแหละมันไปเรื่อยๆ
เพราะว่าที่หมูสิเก็บแม่เฮากินอีก
เอากันตัวนั้นแต่ว่าเฮ้ยเจ้าเอฟจีอุดหนุนกันเอาตัวนั้นแล้วมาสู่กิน
บ่ เขาจะเก็บแต่เฮือนเขาพี่
เฮ้ย ของมันอยากเงียบก็เงียบโลดมากินของเอง
กินแล้วบ่เฮ้ย
แต่ก็เป็นตานอนในต้นมะขามเพิ่นน่ะงาดีดีงานั่นน่ะ
มันโฮม
อืม
ปัญหาที่ว่าเจ้าสิได้นอนหรือบ่นั่นแหละ
อือฮึอือฮึ
สอดแจ้งค่ะบ่สอดแจ้งดอกค่อยว่า
เตียงของกสิห้ามนี้ไปเบิดแท้หมู่นะ
อย่าว่าบ่สอดแจ้งเด้อ
มันเหลือแต่แปดเจิงเกิง
ค่อยเมื่อย
เที่ยงคืนฉันก็ไปแล้ว
อืม
มื้อน่ะฉันเก็บกด ฉันยันตื่นบ่ได้
อืม
เอาสำมวนเนาะ
เวลาบัดสิไปนอนผัดมีแต่เสียงห้องเสียงเปะคือจัง
นอนลงไปต่อเลย
มันเจ้า
ว่านะเพิ่นเอ๊ะขึ้นอีกเลย
เออข้อยก็ได้ยินได้ ในหูนะแว่วๆคนข้อยก็ได้ว่าเสียงคนฮ้องบัดลุกมาเบิ่งบ่มี
โอ้ยเฮาก็จนลุกขึ้นมาเบิ่งเขาก็คือเต้นปกติอยู่
อืม
เสือกไปบ่ได้ล่ะคือจังว่าเสียงฉุดๆ
มีแต่เคียบมักโอแหละหอนเท่
เขาว่าเป็นแต่ข่อยเออเจ้าก็เหมือนบ่
ก็ยังเต็กแล้วมานอนตอนเช้านั้น
เอา อยากนำนะอยากกิน
รับตานะยังเห็นผู้คนเต้น
นี่สิกูเห็นนั่นน่ะ เป็นแล้วเหรอ
กูเห็นนะ
จะพี่แลน
กูเห็นนะเหม่อละพัน
ย่ามันตกอย่าตาย
มันครอบเจ้าที่
มันแม่นมีย่ามันตกนะย่าย่างไปเอามันลงอันนี้ย่ามันตกเออไปปลุกเออมาวะ
เจ้าที่เขามาลิ้นนำ
คือว่าจะย่างไปเอามาลงนะย่ามันตกตุ่มเลย
เพื่อนข้างๆนอนรับอยู่บ่
มันเสียมืออ่ะ
แล้วลูกมาโคตรปูลาหาโมง นั่งนี่นะ
รับบ่บักอันนั้นมันก็จะปีนหัวมันนั่นแหละ
บออัน มันอันตู้ไปทางนั้นมันบ่ได้ยินปานใดได้ที่ทำจริง
เลยอย่างเลยนะ
มันดังไก่ตู้ตัวนี้
มันดังไก่
แต่สมมติว่ามีนมมีน้องมีแม่นุ่มแม่น้ำก็คือสิบ่เหลือเนาะ หมดน้อยด้วยนะ
นี่น้องข้างเพื่อนเขากับนี่
นี่ออกทางเงิน
ทำไปมันจะไปหาคนมัน
มันบ่มักมันไปหาคนแบบเห็นยุบยับยับ
มันเห็นคนแล้วมันไปมันข่าวหาโลก
มันมักเต้นชื่อเสียง หากกูได้เปิดเพลงมันแหละมาโลด
คือกันกับบักยางยาผมมันมาเต้นโชว์เจ้าทายคลิปเจ้าทางที่เรา
บักยังยะ
เต้นนั่น
ซื้อมันบักยังยะ
เขาห้องบักจอนพ่อนี่
ซื้อลายซื้อตายแท้
โอ้คือมันมักมาเต้นบ่ไม่เดียว
สไตล์แบบนั้นนะ
อันนั้นเรากับบอกที่นั่นในบ่ไม่เกี่ยว แต่เรากับ เรากับ เรากับง่ายแบบว่าเรากับง่ายเลยเนาะแบบนี้ นี่แบบว่า เรากับแบบเบิ่งทุกคนคือสิแบบบ่ได้เป็นแบบนั้นหั้นนะ
บืนลงในโหบเลย
แห่ไปที่บ่ตื่น จากที่ว่าม่วนๆซึมๆนะเฮ้ยช่วง
แม่พาไปหาอีกมา
แล่นปุ๊กอีนี่
มึงมาเบิ่งมึงมาเบิ่งวันนี้มันเด็กน้อยมันจะใช้นั่นนะมาปีนหัวไปไว้อยู่เนาะ ปีนเฮ็ดหยังนี่กันเลย
ไอ้ว่าสิย่างมาลงมาห้ามไปยามันโตดตาย
ปีนบัดเฮ้ย
เขาสิมาเอาพักนั่นทีละที่โมงแล้วนี่
แม่ก็บ่ได้ล็อกประตูบ่เนาะ
เข้าห้องน้ำ
เอาห้องน้ำเลยลืมอัดมาเฮือน
คนไปเป็นนี่เนาะ
ไปเดี๋ยวว่ามันสิบ่ตื่น แล้วมันลุกมาแล้วมันเต้นไปเลย
แบบมันเข่าคนนี้มันเป็นที่
ซอยๆแจ้งมานะมันหลอดเขาทั้งหัวปัญญากล่องตึงแล้ว
กินบ่
จ้า
กินบ่บ่อี กินเท่านี้แหละ
กินลูกชิ้นมาเจ็บงอน
เอามึงย่าเขากินมา
แล้วเราจะไปที่ไหนอุ้ยฉันจีห้อยไว้ ฉันเริ่มกินเลยแล้ว
ลองทีล้างหีล้างหี
แล้วอาจจะเรื่องแล้ว
ทางไหนเพิ่นแน่เอา
ทางมาติดทางใหม่ดู
สิมาหาข้าวหาคางเด้อทางนั้นก็จีหอยจ้าหอยเฮาก็ได้หลายเติบในถุงนั่นแหละจ้า
ใช้เป็นผู้อารมณ์ดีใจ
น้องไอซี่
เอางี้ใจนะโมโหจะกิน ถ้าไหนคุณจะกินเด็กมาเลย
มาเลยผู้ป้าตกไปไกลเนาะเฮ้ย
เขากินมาเบิ่ง
ข้าสิมาเอาพักเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เรื่องกินข้าวไปกินเลย
เงเลย
กับบอกอาชีพเป็นในห้าง
มันคลายพักบ่ โอ้เขาว่าบ่
ต้องไม้กันนะ
พี่น้องเอ้ย กินข้าวก็อิ่มแล้ว เฮาก็ไปหาหอยต่อเนาะ หรือว่าจั่งใดก็ติดตามทางทีมงานนะจ๊ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า ทูจ้า
บายดีเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า เออ พุ้น เก็บสัมภาระ
กินเบิดได้ข้าวนะ บ่
มันไม่ได้กินแต่ความ
นั่น
ไปแล้ว
ข้าวนะ สองติ๊บสามติ๊บกะยันมีอิ่ม
อืม
ผมนึกว่าสิกิน